เฮ้ยสวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้า เฮ้ย จริงๆก็สายมากแล้ว แต่มันก็ยังเช้าอยู่สำหรับผม เป็นไงบ้าง เฮ้ย ส่งตรงมาจากแคลิฟอร์เนียนะ โอ๊กแลนด์ดูอากาศ Man perfect วันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสดี ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของอาหารเช้าสำคัญหรือเปล่า โอ้โห เรื่องนี้จริงๆนะ มันต้องยาว แล้วผมคิดว่ามันต้องยาวมาก วิดีโอนี้ก็เลยจะต้องยาว ขอโทษด้วย แต่ผมก็จะพูด เฮ้ย แต่ก่อนอื่น ผมกำลังรับวิตามินดีใช่ไหม ผมคิดว่าทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนทำแบบนี้นะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างน้อยวันละ ยี่สิบ นาที ออกมาเจอแดดบ้าง จริงๆ เขาแนะนำก็ครึ่งชั่วโมงกันแหละ โอเค เข้าเรื่อง เฮ้ย พูดจริง อาหารเช้าเอ่อ ผมอยากจะบอกว่า ถ้าให้ตอบคำถามว่ามันสำคัญหรือเปล่า ไม่ได้ตอบสั้นๆว่าไม่นะ แต่ว่าเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ฟังที่ผมกำลังจะพูดนี้ แล้วคุณอาจจะพอเข้าใจอย่างที่ผมคิดมากขึ้น ดีไหม เอางี้เอ่อผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีคนบอกมาที่บ้านผมบอกมาจริงๆทุกคนก็บอกมาแหละเขาบอกต่อกันมาว่าอาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุด ไม่พออาหารเช้าควรจะได้กินในปริมาณที่เยอะที่สุด กินปลาชาในตอนเช้า แล้วก็กินให้น้อยในตอนเย็นตอนคืน หรือบางคนไม่กินเลยเฮ้ยเป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะครับผม ผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แย่นะ จริงๆมันก็โอเคอ่ะหมายถึงว่าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีมันไม่ได้หมายถึงว่าต้องกินอาหารตอนนี้เยอะหรือตอนนั้นน้อยอะไรแบบนั้นเสมอไป เพราะว่าอย่างที่คนรู้กัน calories in versus calories out ใช่ไหมครับ การที่เราจะเพิ่มน้ำหนักหรือจะลดน้ำหนักเอาเป็นว่าทุกคนถ้าเกิดทุกคนติดตามผมรู้จักผมมา ผมก็ไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้อยู่แล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าผมไม่ได้กินข้าวเช้าอ่าเดี๋ยวจะบอกกันว่าผมอยู่ในโปรแกรม intermittent fasting แต่ว่า เฮ้ย เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณไม่รู้จัก อันนี้ก็อยากให้ลองไป Google ลองดูว่ามันคืออะไรทำยังไง จริงๆมันก็มีหลายแบบนะ จะไม่กินข้าวเป็นวันหนึ่งเลย หรือเป็น สิบหก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง มันมีหลายหลายแบบ แต่ผมทำมาหมด แล้วก็ตอนนี้ผมไม่อยากจะเรียกว่าผมอยู่ในโปรแกรมนั้น แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าผมเจอข้อดีของมันในเรื่องของการที่เราไม่ได้กินข้าวเช้าจะบอกว่าไม่ได้กินข้าวเช้าก็ไม่ใช่คำว่า skip breakfast หรือว่าจะบอกว่า don't eat breakfast มันมันจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ถูกไหมครับ มันไม่ได้ทำยังไงไม่ได้ เพราะว่าคำว่า breakfast มันมาจาก break ใช่ไหมเรา break fast fast means คุณอดอาหารไม่ได้กินอะไรถูกไหมครับ คุณ break fast breakfast so ไม่ตัวทีเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารตอนเที่ยงกินอาหารตอนบ่ายเป็นมื้อแรกก็ยังไงก็ต้องเรียกว่า breakfast อยู่แล้ว เป็นอาหารมื้อแรกของเรา ถามว่าสำคัญไหมผมคิดว่าสำคัญนะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเวลา ผมคิดว่าที่เขาบอกมาว่าเออต้องรีบกินต้องกินอาหารให้เยอะผมผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ เดี๋ยวลองฟังที่ผมอธิบายให้ดูก็แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าทุกคนเคยเป็นผมก็เป็นเหมือนกัน อย่างที่แบบว่า กินข้าวตอนเช้ากินข้าวตอนเที่ยงออกไปทำงานออกไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย แล้ว ง่วงนอน เกิดอาการ เพลีย อยากจะพักผ่อนหลับลองคิดถึงใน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 อดีตดูก็ได้นะครับว่า เราเราเราอยู่กันยังไงเราเราไม่มีคำว่า breakfast เราไม่มีคำว่า lunch เราไม่มีคำว่า dinner ถูกป่ะสมัยอดีตเราก็แค่ กินอาหารเพื่อประทังชีวิต วันนี้ ผมหมายถึงอดีตมากๆเลยนะ วันนี้อาจจะมีอาหารกินพรุ่งนี้อาจจะไม่มีพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะไม่มีอาหารกิน พอวันนี้ไม่หากินเหมือนกับเราแค่ survive เข้าใจป่าวว่า ตู้ยงตู้เย็นก็ไม่มีถูกไหมเก็บอาหารเก็บยังไงรู้จักวิธีการปลูกพืชสมัยก่อนนู้นยังไม่รู้จักเลยถูกป่ะก็เหมือนกับแค่เราแค่ออกไปล่า แล้วก็ กิน ถูกไหมครับเพื่อที่จะประทังชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราถึงอยู่ได้มาถึงปัจจุบันนี้ ไม่จำเป็นที่ต้องกินอาหารเยอะมากขนาดนั้น จำไว้ตรงนี้การที่ผมเริ่มต้นที่จะไม่กินอาหารเช้าเพราะว่ามันเป็นอะไรแบบนี้ครับผมคือผม อยากจะค้นพบอะไรใหม่ๆว่าเอ้ยจริงๆเราควรจะต้องไปทำตามที่ ที่เขาบอกมาหรือเปล่าหรือว่าควรต้องทำตามที่ที่ร่างกายเราควรจะเป็น นะลองคิดว่า ตอนเช้าตอนเรานอนตอนเรานอนเราไม่ได้กินอะไรมาถูกป่ะ ตื่นมาร่างกายเราเหมือนกับ ปกติยัง เดินไปแบบปกติไม่มีอะไรอยู่ พอเราวางอาหารเข้าไปในร่างกายเท่านั้นแหละอือหือทีนี้มันเกิดอาการที่แบบว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยถูกปะ วางของเข้าไปข้างในตัวปุ๊บ เกิดงานที่ว่าร่างกายมันต้อง ทำงานแล้ว ดูดซึมอาหารทุกอย่าง ดูดอะไรทุกอย่าง เลือดเข้ามาหมุนเวียนตรงนี้ ฮอร์โมนในร่างกาย ของร่างกายเปลี่ยนแบบ ไปหมดเลยสำหรับบางคนที่แบบว่า ตื่นมาแล้วบอกว่ากินอาหารเช้าโดยเฉพาะกินคาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วรู้สึกว่า เหนื่อยเมื่อยล้าเพราะว่า หนึ่งเลยคือหนึ่งร่างกายมันทำงานสองส่วนของอินซูลินของเรามันทำงานอินซูลินมันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ control blood sugar คือน้ำตาลในเลือดนะครับผมซึ่งตรงนั้น อย่างที่รู้กันเราจะมาเพิ่มมันตลอดทั้งวันมันไม่ดีแน่นอน คุณเป็นโรคอะไรหลายอย่างเป็น diabetes ได้ซึ่งที่อเมริกาคนก็เป็นหลายหลายหลายคนเหมือนกัน แต่ ตอนเช้ามีที่สิ่งที่น่าสนใจที่สำคัญที่สุดก็คือว่าส่วนของ growth hormone ของเรา มันทำงานนะครับ ตื่นตอนเช้า พอเรารู้สึกเริ่มจะรู้สึกหิว เพื่อเราผ่านช่วงนั้นมาได้อีกนิดนึงอ่ะร่างกายของเรามันจะหลั่งเป็น growth hormone ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรากินอาหารเข้าไปโดยเฉพาะถ้ามีคาร์โบไฮเดรตนะ เยอะๆ มันจะเกิดอาการที่ว่าอินซูลินทำงานแล้ว growth hormone มันก็จะ drop มันเหมือนกับเราเสียดาย นะแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วยตัวนี้สำหรับร่างกายของเราถูกไหมครับ แต่มันมี trick ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่า ใคร ไม่อยากจะไปยุ่งกับตัว growth hormone ก็คือ การกินคาร์โบไฮเดรต กับการกินโปรตีน โปรตีนมันคือมีอะมิโนหลาย ๆ ชนิดอยู่ในโปรตีนที่คาร์โบไฮเดรตซึ่ง มันส่งผลเหมือนกันทำให้อินซูลินเราทำงาน แต่มันมีตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ หมายถึงว่า อาหารชนิดหนึ่งที่ไม่ไปยุ่งกับตัวของอินซูลินเลยนั่นก็คือ fat นั่นเอง fat หมายถึงว่าต้อง pure อย่างเดียวไม่ได้ว่า จะกิน fat อะไรที่มันมีผสมมีคาร์โบไฮเดรตผสมมา หรือว่าโปรตีนผสมมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหา fat ที่ดี มี option ไม่เยอะ นะ fat ที่ไม่ดีก็เยอะ นะครับ fat ที่ดีผมจะให้ไปสัก สาม อย่างแล้วกัน มี coconut oil coconut oil เอางี้ดีกว่า นี่คืออันดับหนึ่ง ที่สุดดีที่สุดแล้ว coconut oil ถ้าจะหาเป็น cold pressed นะครับ cold pressed เป็นสกัดเย็น จะได้จะแพงกว่าหน่อยนึง แต่ว่า สารอาหารจะอยู่ครบมากกว่าเอ่อเอ่อแต่ว่าคุณใช้ได้นาน อย่าไปกังวลเรื่องของราคาแพงอะไรมากขนาดนั้น อย่างที่สอง เป็น butter ถ้าจะให้ดี grass feed วัวที่กินหญ้าที่เลี้ยงด้วยหญ้าเป็น butter มีแต่ fat อย่างเดียวนะครับ หรือว่าจะหา heavy whipping cream ก็ได้ ผมให้สาม option นี้ ถ้าเกิดอยากจะ ได้ energy ตอนเช้า หรือว่าพูดง่ายๆคือมื้อแรก ส่วนของ coconut oil ผมผมผมไม่ได้บอกไป มันเป็น medium chain triglyceride คือ ไม่ใช่ long medium ร่างกายเอาไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว บางคนอาจจะใช้ เป็น เอ็ม ซี ที oil เลย แต่ว่าผมจะบอกว่ามันมันมันแรงไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าออกกำลังกายแบบ หนักๆจริงๆอะ เอ็ม ซี ที oil มันมันจะดูมากเกินไป แล้วผมคิดว่า เอ็ม ซี ที oil ก็คือ medium chain triglyceride ที่เขาแต่เขาสกัดออกมาให้มันมีมันมีแต่ส่วนของ medium chain แต่ว่า coconut oil มันจะมีส่วนของ medium chain อยู่ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่ง ถูกไหมแต่ว่ามันจะมีสารอาหารเยอะมาก ผมอยากให้คุณไปลองเปิดดูจริงๆนะ coconut oil เอ่อ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง คุณจะอ่านเปิด อ่านทั้งวัน ประโยชน์เยอะมาก เพราะฉะนั้น คนบางกลุ่มก็จะทำแบบว่า ตอนเช้า ไม่กินอะไร ใจเย็นก่อนถูกไหมครับใจเย็นก่อนผ่านไปเวลาพอพอมันถึงเวลาที่แบบว่าเรารู้สึกว่าโอเค รู้สึกอยากจะกินรู้สึกหิวจริงๆ จากนั้นค่อยกิน ใช่ไหมแต่ว่ามื้อแรก คุณอาจจะเป็น นี่คือนี่คืออาจจะเป็นเทคนิคนะอาจจะเป็นเป็นเป็นกาแฟก็ได้ แล้วผสมอย่างที่บอกไป coconut oil butter หรือว่าครั้งนี้เขาเรียกว่า bulletproof coffee เป็นคุณเดฟเขาเหมือนกับคิดค้นตรงนี้ขึ้นมา จนเรียกว่าเขาเรียกกันหมดแล้วเป็น bulletproof coffee แต่ว่าเอ่อเอ่อ จริงๆเราก็ทำกันเองได้นะ ก็อยากจะหาแค่ กาแฟที่มันเป็นออร์แกนิก นะครับ แล้วก็ coconut oil จริงๆ ของคุณเดฟก็เป็น เอ็ม ซี ที oil แต่ผมไม่คิดว่า เอ็ม ซี ที oil จะเป็นอะไรที่ option ที่ดีสำหรับคนทั่วไป ก็เป็น organic organic coffee coconut เข้าไปนิดนึง coconut oil นะแล้วก็ butter เข้าไปนิดนึง สวยงามที่สุดแล้วทำให้ ไปได้อีกใช่ไหมครับ คุณได้พลังงานจาก fat ไม่ไม่ mess with อินซูลินแล้วก็ พอ ทำให้คุณไม่รู้สึกหิวไปได้สักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นค่อยมา กินอาหารใน ตอนหลัง พอพูดถึงเรื่องของ กินอาหารตอนเย็น กินในปริมาณที่เยอะแล้วเนี่ย เรื่องนี้คนบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกินตอนเย็น กินอาหารตอนกลางคืนแล้วจะแบบ จะอ้วน เพราะว่าร่างกายไม่ได้ใช้ จำไว้อย่างเดียวว่า ร่างกายเหมือนกับเติมน้ำมันเข้าไปครับจะเติมตอนไหนมันก็เหมือนกันหมด เติมน้ำมันเข้าไปร่างกายมันมันต้องใช้มันมันมันก็เก็บในส่วนหนึ่งใช้ในส่วนหนึ่งถูกปะเราเติมวันนี้เติมไม่พอมันก็ใช้ของเก่าถูกปะไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องไปกินตอนเย็นแล้วมันจะ เพิ่ม แต่ผมคิดว่าผมมองเห็นความประโยชน์ของการกินอาหาร มื้อใหญ่ มื้อหลักของเราเป็นมื้อเย็นนะครับหนึ่งเลยในเรื่องของปัจจุบันนี้จริงๆมันเป็นมานานแล้วแหละ เหมือนกับว่าออกไปล่าเหยื่อออกไป ขนของกลับมาที่ถ้ำถูกปะ มาทำอาหารกินกัน มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม พอกินอาหารร่างกายมันเกิดหลั่งฮอร์โมนหลั่งอะไรหลายอย่างทำให้เรารู้สึก อ่าเหมือนกับผ่อนคลาย แล้วก็อยากจะพักผ่อน เพราะฉะนั้นคุณจะ improve your sleep ได้ดีพอสมควรนะครับผม อ่าแล้วก็ในปัจจุบัน เรากินอาหารกันตอนเย็นอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้วกินอาหารตอนเย็นเยอะอยู่เยอะอยู่แล้ว ถ้าคุณแบบว่าโอเคงั้นกินอาหารตอนเช้าเยอะๆไปเลย ไม่ได้หิวอะไรมากนะกินอาหารตอนเช้าเยอะไปเลยกินอาหารตอนเที่ยงเยอะๆไปเลย แล้วตอนเย็น อดอาหารหรือว่าพยายามกินให้น้อย แล้วทำไม่ได้ทำไมทำไง กลายเป็น overeating แบบกินเยอะปกติ หรือว่า ครอบครัวสังสรรค์กับครอบครัวก็ออกไปดินเนอร์กันออกไปกับแฟนออกไปกับเพื่อนออกไปก็มีแต่ดินเนอร์กัน เข้าใจถูกปะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันเข้ากันกับเรามากกว่านะครับผมเลยอยากจะแนะนำว่าโอเค small meals นะ หรือว่า fast ไปเลย แล้วแต่เรา ความรู้สึกเราจะเป็นยังไง อาจจะบอกว่ามันอาจจะยากนิดหนึ่งตอนที่เราจะต้องไม่กินอาหารเช้า แต่ว่า ร่างกายมันจะ adapt ไปเรื่อยๆ เครื่องบิน <laughs> อยากจะให้มองแค่ตรงนั้นเป็นกับเป็นแพลตฟอร์มเป็นแค่ไลน์ว่าอ๋อโอเคแบบนี้นะมันโอเคแต่ว่าวันหนึ่งตื่นมา อาจจะรู้ว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะต้องกิน ต้องกินจริงๆอ้าวโอเคแต่งั้นก็ทำอย่างนั้นได้แต่พอแล้วเราอยากจะกินอะไรจริงๆโอเคตื่นมารู้สึกว่ามันหิวมากต้องถามตัวเองซิว่าถ้าเกิดเป็นแค่กินแค่ fat จะโอเคไหม หรือว่ามันต้องการกินอะไรงั้นจริงอ้าวโอเคงั้นขอเป็น fat กับโปรตีนเข้ามาได้ไหมเพราะโปรตีนมันอาจจะไม่ยุ่งกับอินซูลินมากก็เป็นกินสเต็กไปเลยก็ได้ ถูกไหมครับ เป็นสลัดเข้ามาใส่ olive oil coconut oil เป็น fat กับโปรตีน อยู่ได้แล้วแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อารมณ์นั้นเลยว่ะ โอเคตามสบายถ้างั้นก็ตามสบายแต่ผมจะบอกว่าอ่าถ้าเกิดคุณแบบมาทำแบบนี้แล้วนะ คุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นบ่อยหรอก นานทีปีหนคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นมามันหิวจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าเอ่อ ผมทำมาผมรู้สึกดีมากนะกับการที่เอ่อ ปล่อยร่างกายสักพักหนึ่งกับการที่ ไม่มีอะไรอยู่ใน ตัวเอง สมองเราโฟกัสอะไรได้ดีมากขึ้นคุณ improve อะไรตัวเองหลายอย่างมาก และบอกร่างกายว่าโอเคใจเย็นก่อนไอ้บอกเงี้ย เคยเป็นไหมตอนที่แบบว่าเออไม่สบายป่วย ไม่รู้สึกหิว คนทั่วไป ผมไม่อยากจะบอกไม่อยากจะบอกว่าผิดนะแต่ว่าเฮ้ย มันไม่หิวอะร่างกายมันบอกอะไรบางอย่างนะเว้ยบอกว่า อย่าเพิ่งเอาอะไรเข้ามาได้ไหม แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยไม่หิวต้องกินไม่หิวต้องกิน เฮ้ยไม่จำไม่จำเป็นไม่จำเป็นร่างกายมันบอกว่าเฮ้ยมึงใจเย็นอย่าเพิ่งเอาอะไรเข้ามาไม่อยากจะทำงานมากตอนนี้ อยู่ในโหมดที่ว่ามันกับจำศีลอยู่ร่างกายกำลัง repair ตัวเองไม่หิวไม่ต้องกินแต่พอหิว กินอาหารที่ดี quality เน้นที่ quality food โอเคนะครับเช่นเดียวกันตอนเราตอนเราไม่สบายเราไม่สุขหิวไม่ต้องกินแต่เราต้องการ quality ไง ทีนี้เราเราจะกินอะไรโอเคถ้างั้น ทุกคนไปอยู่แล้วทุกคนทุกคนป่วยต้องการน้ำเยอะๆถูกป่ะเพราะฉะนั้นน้ำก็ต้องหาน้ำที่สะอาดน้ำที่ดีถูกไหมครับน้ำจะเป็นน้ำแร่ก็ได้จะเป็นน้ำที่ไม่ใช่มีผสมฟลูออไรด์เปิดน้ำจากก๊อกกินไม่ใช่อย่างนั้นน้ำที่ตายแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับน้ำที่ดีน้ำที่มีวิตามินหรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ น้ำ มะพร้าวน้ำอะไรที่มาจากธรรมชาติถูกไหมไม่ผสม น้ำตาลไม่ผสมอะไรบางคนบางคนป่วยเราก็ต้องกินอาหารแล้วแบบโอเคงั้นกินต้ม ต้มอะไรสักอย่างหนึ่ง กินข้าวต้มกินเนื้อกิน อะไรก็ได้ที่มันย่อยง่ายๆคิดดูดีๆ ใส่น้ำตาลเข้าไป process เรียบร้อยแล้ว ใส่ น้ำปลาอะไรเข้าไป มี preservative สารกันบูด ใส่เนื้ออะไรเข้าไปกินไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรคำถามมาบอกว่าเออถ้าเกิดคุณคุณคุณเป็นคนออกกำลังกายเอ่อแล้วออกกำลังกายตอนเช้าคือว่าจะทำยังไง ผมจะบอกงี้ ผมเป็นปีละ ทำแบบนี้มาผมออกกำลังกายผม fast ผมไม่ได้กินอะไร คืนก่อนหน้านั้นถูกป่ะคืนก่อนหน้านั้นคุณกินอะไรหมายถึงว่าคุณกินแบบว่า อย่างเช่นเนื้อ อย่างเช่นไก่ มันมันใช้เวลาย่อยนานนะเว้ย มันใช้เวลาพอสมควรที่จะ ที่จะย่อยที่ร่างกายจะย่อยอ่ะเรากินมื้อเย็นนั้นเข้าไป หรือว่าจะ กินอะไรบางอย่างที่มันแบบว่ามีส่วนของ cottage เยอะ cottage อ่ามีส่วนของ casein เยอะอย่างเช่น cottage cheese อย่างเช่น Greek yogurt กินพวกนี้ดีกว่า ผมไม่ได้จะบอกว่าต้องไม่กิน casein โปรตีนอะไรอย่างนั้นแบบ supplement อะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะผมว่ากินอาหารจริง ครับร่างกายใช้เวลาย่อย แล้วก็เราก็นอน พอเรานอนเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ร่างกายมีอาหาร อยู่ใน system ครบถ้วน ร่างกาย repair ตัวเอง ตื่นมาพร้อม พร้อมกับการทำอะไรสักอย่าง ถูกไหมแล้วเราตื่นมาบอกว่ายังจะกินอีกเหรอ มันก็แปลกๆนะ ตื่นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ถ้าไม่หิว ไม่ต้องกินอะไร ครับ ตื่นมาไม่หิวยังไม่ต้องกินอะไร คุณอาอาจจะไปออกกำลังกาย คุณโฟกัสได้ดีกว่า อินซูลินยังไม่ทำงานอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะออกกำลังกายแล้วไปกินข้าวกินคาร์โบไฮเดรตเลยนะ ต้องระวังเพราะว่าพออินซูลินทำงานแล้วเราต้องไปออกกำลังกายมันจะเกิดอาการที่ว่าร่างกายมันแบบไปมันงงมาก ซึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อคุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยแล้วก็ ง่วงเพราะอย่างที่บอกกินอาหารเข้าไปเหมือนกับทำให้ร่างกายผ่อนคลาย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครอยากจะกินอาหารแล้วออกกำลังกายผมอยากจะว่าโอเคถ้าเกิดจะกินคาร์โบไฮเดรตก็กิน แต่ว่าต้องพักอย่างน้อยสักสองสามชั่วโมงแล้วค่อยไปออกกำลังกาย แต่สมมติว่า อยากจะ มีการที่แบบว่า ต้องออกกำลังกายในเร็วๆช่วงนั้นก็อาจจะเป็น fat กับโปรตีนเข้ามา ผมคิดว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุด ไม่จำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าในตอนเช้า อย่างที่บอกไปจะ train fast เลยก็ได้ ผมทำอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าอาหารเมื่อคืนมีครบอยู่แล้ว ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะได้ energy ที่ดี ที่ clean สะอาด สวยงาม ก็ coconut oil คาเฟอีนจะได้คาเฟอีน coffee butter เข้าไปหน่อย ก็สวยงาม heavy whipping cream ไม่ได้ไม่มี butter ถูกไหม โอเคเหมือนกันทำได้เหมือนกัน แต่ใครบอกว่ากลัวมาก กลัวมากนะครับ เอา supplement เข้ามาช่วย เป็น บี ซี เอ เอ S Branched Chain Amino Acids ตัวนี้เข้ามาโอเค ไม่ได้เพิ่มแคลอรี่ แต่จำไว้ ว่า มันเป็นอะมิโนถูกว่ามันเป็นโปรตีนถูกว่า มันทำให้อินซูลินเราทำงานได้ เพิ่มได้พอสมควร แต่ว่าไม่ได้เยอะมากขนาดว่าเรากินคาร์โบไฮเดรต ถูกไหมมันก็เป็น trick อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะจะออกกำลังกายตอนเช้า แต่ว่า ผมไม่อยากจะให้ทุกคนไปกังวลมาก กับเรื่องนี้ แล้วก็ อย่าเพิ่งไปไปไปเชื่อกับ กับที่เขาบอกมานะว่า คุณต้องกินข้าว แบบ small meals แบบตลอดมันมัน ผมผมผมไม่คิดว่าเป็น ผมไม่อยากจะบอกว่ามันมันมันไม่ใช่มันไม่ดี แต่จะบอกแค่ว่าเฮ้ย ทำไมถึงอยากต้องทำอย่างนั้นนะเราเราเป็นคุณทำอะไร คุณ compete หรือเปล่า ไปแข่งกับใครหรือเปล่า คุณ make gains ได้อยู่แล้ว ทำแบบนี้ แล้วคุณ happy กับทำแบบนี้ ผมคิดว่าโอเคกว่านะ ไม่ใช่คุณแบบว่าเฮ้ยไม่ไม่หิวต้องต้องกินแล้วออกกำลังกายแล้วรู้สึกแย่แล้วก็ เราต้องแบบว่าต้องเตรียมอาหารตลอดเวลาแล้วกินแบบนั้นตลอดเวลาทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย life is too short ไปโว้ยมันยังไงวะจำไว้ พอคุณแก่ต่อไป ไม่มีนะครับอย่างเงี้ย ไม่มี วันหนึ่งมันก็ไม่มี คุณไม่มีอะไรเหลือ ทำไมคุณต้องคุณต้องใช้ชีวิตอะไรแบบนั้นด้วยใช่ปะทำตามอย่างที่ร่างกายของเราต้องการ เนาะดีไหม ดีสวยงาม ผมว่าวิดีโอนี้มันคงจะโคตรจะยาว เพราะฉะนั้นผมใจเย็นมากนะวันนี้ พูดแบบใจเย็น มัวอาจจะบอกว่า พอแค่นี้ดีไหม เดี๋ยวนะ หนึ่งนาทีผมคิดก่อน เฮ้ยผมว่าเพียงแค่นี้ว่ะเอาเป็นว่า ผมคงจะต้องบอกลา สุดท้ายนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่อง building อย่างเดียว คิดถึงเรื่อง health มาก่อน health เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เอามาจากข้างในแล้วค่อยมาสู่ข้างนอกโอเคนะครับ ถ้าเกิดถามคนที่ ดูแลสุขภาพจริง into เรื่อง health ขึ้นจริงๆ ปัจจุบันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า การที่ใจเย็น push ข้าวเช้าไปก่อน การที่ข้าวเช้าให้ fat เข้ามา การที่เอาคาร์โบไฮเดรตออกไปนิดนึง การที่กินอาหาร big meal at night เขารู้ดีแล้วว่าแบบนี้ให้ประโยชน์กับร่างกายของเรามากกว่า ในส่วนลึกส่วนอะไร ผมว่าทุกคนอาจจะลองไปหาข้อมูลได้ เองนะ แต่ผมก็คิดว่า นั่นแหละ บอกไปทุกคนประมาณนี้ บอกให้ทุกคนรู้เฉยว่าผมทำแบบไหน แล้วก็ให้ทุกคนรู้เฉยว่าเฮ้ยถ้าเกิด เราทุกคนมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพ อยากจะลดความอ้วนหรือว่าอะไรอยู่ก็ลองลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ให้ให้ ให้ให้เวลาร่างกายตัวเองในการผ่อนคลายนิดนึง ฟังร่างกายว่าต้องการอะไรนะข้าวเช้าใจเย็นก่อน push กินไม่ต้องกินเยอะนะครับผมจะได้มีการโฟกัสมากขึ้น วันทำงานออกไปทำงานออกไปเรียนหนังสือจะได้รู้สึกว่าออกไป ดีมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่คนกับคนบางคนจะต้องทำนู่นทำนี่หนักในตอนนั้นตอนนี้มันก็แล้วแต่นะบางคนรู้สึกแบบนี้ดีแบบแบบนี้ไม่ดีก็แล้วแต่อย่างที่เขาบอกไม่มี diet อะไรที่มัน perfect ที่สุดนะครับผม อันนู้นคนทำแล้วรู้สึกดีก็มีแบบ keto อ่า keto ketogenic diet แล้วรู้สึกดีก็มี high carb คนทำแล้วรู้สึกดี high protein ทำแล้วรู้สึกดีก็มีนะครับ carb back loading มีหลายรายละเอียดมาก ทำทุกคนทำแล้วรู้สึกดีมีหมด เพราะฉะนั้น คนเราไม่ได้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับ แต่ว่าระบบร่างกายที่การที่ทำงานมันคล้ายๆคลึงๆกัน แต่ไม่ได้บอกว่าวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนมาเหมือนกันหมดทุกคน แล้วก็เป็นแบบเดียวกันหมดทุกวันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นฟังร่างกายตัวเองว่าร่างกายตัวเองกำลังบอกอะไรเราอยู่ แล้วก็ ทำตามสิ่งที่ คิดว่าคิดว่ามันดีกับร่างกาย มันต้องลองต้องลองครับผม ลองนั้นลองนี้บ้างลองนู้นลองนั้นบ้างเอาแบบไหนที่เรารู้สึกดี อะไรที่มันเหมาะกับ ชีวิตเราในปัจจุบันนี้ นะ เราออกกำลังกายตอนนี้เราไม่ได้ออกกำลังกาย อะไรมันเหมาะกับเรามากที่สุด แล้วก็ทำตาม ในที่ใจเราต้องการแล้วก็ร่างกายเราต้องการเนาะตามนั้นก็แล้วกันทุกคน ผม จะไปออกกำลังกาย วันนี้ leg day เฮ้ยขออนุญาต ผมจะไป อาบน้ำเตรียมตัวไปละ ขอทุกคนโชคดีกับ ทุกอย่าง ดูอากาศในวันนี้ซะก่อน แล้วดูแดดผมรับวิตามินดี ครบถ้วน ดำแต่ไม่เป็นไรผมชอบ ไม่เคยชอบนะเฮ้ยที่คนลองดูนะ ผมผมวิดีโอนี้มันจะยาว แสงแดดเป็นสิ่งที่สำคัญกับมนุษย์เรามาก อยากให้คนเห็น ข้อดีของมัน ตามนั้น ผมเข้าบ้านแล้ว โชคดี บาย.